บอยรถบ้านสวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจและผู้ชมทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับพี่มอดก็แปลว่าจะมีรถเข้าใหม่มาแนะนำซึ่งวันนี้เหมือนเดิมเราจะมาแนะนำรถแบรนด์ยอดนิยมแล้วกันนะ กับเจ้าคันนี้เป็น HONDA Jazz ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นโฉมของรุ่น Jazz GE แล้วกันนะ รุ่นนี้เนี่ยก็ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆก็เรียกโฉม GK แต่โฉมเนี่ยเป็นโฉมปี 2011 12 13 ซึ่งเจ้าคันที่อยู่กับเราเนี่ยจะเป็นตัวปี 2013 เรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นก็ได้เนาะเพราะว่าอย่างแจ๊สก็จะมีโมเดลไล่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นโมเดลต่ำสุด ตัว S ตัว V V Plus ตัว SV ถึงท็อปสุดเนี่ยเขาบอกมีถึง SV Plus แต่คันนี้ที่อยู่กับผมตอนนี้เลยก็จะเป็นเจ้าแจ๊สตัวปี 2013 ตัว SV นี่อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวรถกันก่อนนะ รุ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่าแค่ยังไม่เป็น GK ตัวใหม่หน้ายังไม่ minor change แต่โฉมเนี่ยจะได้รับความนิยมเหมือนเช่นกัน เพราะว่ารุ่นนี้เขาบอกเลยว่าแต่งสวยใส่แม็กสักหน่อยนะ ติดสเกิร์ตรอบคันหล่อๆเลยอ่ะไฟหน้าเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector ตัวกระจังหน้าเนาะก็จะเป็นสีโครเมียมตัดด้วยสีดำแบบนี้เลยนี่แบบนี้นะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าอีกหนึ่งชุด นะเหมือนที่บอกครับถ้าคันนี้เนี่ยไปเปลี่ยนใส่สเกิร์ตสักหน่อย เรียกได้ว่าหล่อๆเลย ในส่วนของตัวล้อด้านข้างก็เป็นล้อแม็กนะเดิมๆจากโรงงานเลยนี้นะ ตัวยางเนี่ยเขาเปลี่ยนยางใหม่มาให้เรียบร้อยเขาเรียกได้ว่า ยางเนี่ยไปใช้กันได้อีกประมาณสัก 2-3 ปี เพราะว่าตัวยางเป็นปี 2021 ในส่วนของตัวรถ ด้านนอกรุ่นนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าตัวอายุของตัวรถก็ปีนี้เข้าปีที่ ปี 13 ก็ปีที่ 9 นะครับก็ถือว่าใช้งานไม่เยอะต้องเรียกได้ว่าเป็นรถที่ใช้งานไม่เยอะด้วยเหมือนกัน เพราะว่าสีเนี่ยเป็นสีเดิมๆนะครับสีเดิมๆตัวนี้จะเป็นสีเขาเรียกว่าสีเทานะสีเทาสีเทาฟันบุหรี่นั่นเอง ในส่วนของออปชันของตัวรถรุ่นนี้เนี่ยเขาบอกว่า ปกติถ้าเป็นตัวใหม่ตัว SV จะต้องมีจอ แต่รุ่นโฉมนี้เขายังไม่มีจอนะ แต่เขามีตัวเซ็นเซอร์ หรือระบบความปลอดภัย ด้านหลังให้ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ 4 จุดแบบนี้เลย ถอยหลังนี่ร้องกันปิดปาดปิดปาดกันเลยว่ากัน อ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านในตัวรถกันสักนิดนึงนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
นี่ภายในของเขารุ่นพวกนี้นะ ยังจะเป็นเบาะผ้าอยู่นี่นะแบบเบาะผ้าแบบนี้ ส่วนเจ้าคันนี้บอกก่อนว่าก็สมบุกสมบันตามตัวของรถของเขา แต่ตัวรถไม่มีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำจมน้ำถามว่าเอ๊ะพี่ทำไมพี่บอกว่า คันนี้สมบุกสมบันสักนิดหนึ่งล่ะก็ตัวเบาะอย่างนี้เห็นไหมครับ การขึ้นลงของตัวลูกค้าเดิมเนี่ยเขาบอกว่าขึ้นลงแล้วก็สีทำให้เบาะเนี่ยมีรอยฉีกขาด แต่สังเกตในส่วนของเบาะผู้โดยสาร ทั้งด้านข้างแล้วด้านหลัง จะไม่มีรอยฉีกขาดเลย เรียกได้ว่า อาจจะเป็นรถผู้ขับขี่คนเดียว เน้นใช้งานเดินทางมากกว่า เรียกได้ว่าเป็นคนทำงานแหละนะครับ ในส่วนของตัวรถ ระบบความปลอดภัยต่างๆ ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดแล้วก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction แบบนี้ถุงลมนิรภัย เป็นเกียร์แบบ Paddle Shift นี่มีตัวยกแบบนี้เลย ซึ่งหลายคนถ้าไปดูรถตัวท็อปๆต้องมีตัวนี้เป็นตัวยกนะ ไม่ว่าจะเป็น Honda City Honda Civic จะมีตัวยกแบบนี้เลย ระบบเครื่องเสียงต่างๆ รุ่นนี้ยังรองรับ CD MP3 เท่านั้นนะครับ ตัวแอร์เป็นแอร์แบบ manual ไม่เหมือนรุ่นใหม่ๆเนาะแต่รุ่นใหม่ๆบอกเลยว่า โอ้โห ราคาทิ้งจากเจ้าตัวนี้เนี่ย เป็นแสนๆเลยนะ ส่วนตัวเขาบอกว่าตัวความเย็น ไม่ว่าจะเป็นตัวแอร์ใช้งานได้ปกติแอร์เย็นจิ๊บแน่นอนไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วก็ตัวฟิล์มที่เขาบอกว่าเป็นตัวกันแสงเนี่ยฟิล์มเนี่ยใส่ฟิล์มติดฟิล์มใหม่มาให้แล้ว รอบคันก็เอาไปนี่ไม่ต้องไป ติดอะไรเพิ่มนะครับ ก็สามารถใช้งานกันได้ยาวๆ ในส่วนของตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นตัวพรมที่เจ้าของเดิมใส่มาให้แบบนี้ก็ถือว่าเป็นการ save ตัวเขาเรียกว่ารอยได้เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ต้องไปเพิ่มเงินในการซื้ออุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มนะครับ ในส่วนของราคาขายเจ้าคันนี้ HONDA Jazz เครื่องยนต์ 1.5 SV ปี 2013 บอลรถบ้านขายอยู่เพียง 399,000 บาท ซึ่งรุ่นนี้นี่ต้องบอกเลยนะ สามารถจัดเต็มได้จัดเต็มก็คือ ออกรถไม่ต้องใช้เงิน ถ้าคุณมีเครดิตนะ คุณมีเครดิต เพียงแค่ผ่อนสินค้าเกิน เขาบอกว่าทำธุรกรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นบัตร AEON First Choice หรือผ่อนมอเตอร์ไซค์ที่มีการส่งบูโรเราเกิน 6 เดือน ก็ออกรถ ที่0บาทได้แล้วกับบอยรถบ้านเจ้า HONDA Jazz คันนี้ อ้าว ใครสนใจสามารถสอบถามได้ที่เบอร์พี่มอสก็ได้ 098 249 6545 หรือจะทักมาที่ช่องทางเพจว่าสนใจเจ้า HONDA Jazz สีเทาคันนี้นะ อยากจะครอบครองเป็นเจ้าของต้องทำยังไง หรือมีสีอื่นไหมก็เดี๋ยวมีคำตอบให้นะกับคลิปหน้าว่าเผื่อติดตามแล้วกันว่าเรามี HONDA Jazz รุ่นนี้สีอื่นไหมหรือตัวที่บอก GK มีไหมมีแน่นอนนะ มีทุกโฉมแน่นอนเพราะว่าแจ๊สเขาไม่ค่อย ออกโมเดลสักเท่าไหร่ ก็รุ่นนี้ยังถึงบอกว่ายังได้รับความนิยมอยู่นั่นเองอ่ะโอเค เดี๋ยววันนี้แนะนำเจ้า HONDA Jazz แต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวครั้งต่อไปมีรุ่นไหนมาแนะนำก็ติดตามชมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ